ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมพารวยครับจะพาพี่น้องเนาะครับเนาะมาติดตามครับผมตัวเลขแนวทางครับผมกับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ พี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานกันบ้างเนาะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับพี่น้องครับสำหรับงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับลาวพัฒนาวันที่นะครับเนาะ31 พฤษภาคม 2566 ครับผมลาวพัฒนาเลขที่ออกครับพี่น้อง 407922 ครับผมสำหรับเลขล่างนะครับเนาะออก 97 ครับพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานกันบ้างนะครับเนาะครับบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับพี่น้องท่านใดครับที่ยังบ่ทันได้มีโชคครับ มีลาภเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมครับผมครับเข้ามากดติดตามนะครับเนาะเอาไว้ครับผมเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆตัวเลขแนวทางจากทางช่องของบ่าวแหลมพารวยครับพี่น้อง ครับผมครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับผมว่าตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนานะครับเนาะครับ จะพาไปเบิ่งสำนักใดก่อนครับผม ครับสำหรับสำนักที่ จะพาไปนะครับเนาะครับพี่น้องใจเย็นครับเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนครับผม อยู่ในสวนครับอยู่กับของอยู่ของกินนะพี่น้องอันนี้ครับผักอีตูพี่น้อง ครับผม เยอะแยะครับ บ้านนอกเฮาหรือว่าอยู่ครับเขตอีสานนะครับเนาะคันเฮาขยันครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องครับถึงแม้นจะครับ บ่มีงานบ่มีเงินนะพี่น้องแต่ก็อยู่ได้ครับด้วย ขยันเลยพี่น้องปลูกผักครับ เฮ็ดเองเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดไว้ เฮาก็จะมีอยู่มีกินนะครับเนาะ มาพี่น้องครับผมสำหรับบ่าวแหลมเนาะครับเนาะหรือทั้งช่องของก้าวพารวยเนาะครับเนาะจะพาพี่น้องครับมาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางครับผมครับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาพี่น้องมองเห็นกันชัดเจนนะครับเนาะครับของปู่โคราชครับผมครับปู่โคราชครับเลขวิ่ง2กับ7เข้าเต็มๆเลยพี่น้องครับ2นี่ก็เลขบนออก922ล่างออก79ครับ เข้าเต็มๆแล้วก็เข้าตรงๆนะครับเนาะครับ กะขอแสดงความดีใจนำสายวิ่งสายลูดเนาะครับเนาะครับบ่ธรรมดาครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะของปู่โคราชครับผมกับลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขจับคู่บนก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับล่างก็หลุดไปครับผมครับ บ่ต้องเสียใจไปพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งเอาตัวเลขเอาแนวทางครับผมไปนำกันครับพี่น้อง ครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับ ท่านใดที่ความชื่นชอบให้ความสนใจนะครับเนาะครับก็ พิจารณาเอาเด้อครับพี่น้องสำหรับตัวเลขครับที่อยู่ในคลิปครับบ่ว่าจะเป็นทั้งช่องของก้าวพารวยบ่าวแหลมพารวยเนาะพี่น้องครับก็เป็นเพียงแนวทางครับผมในการให้พี่น้องไปเลือกซื้อเลือกหาครับผมครับ กะบ่สนับสนุนนะครับเนาะให้พี่น้องครับผมเล่นการพนันกันครับผมครับให้ใช้วิจารณญาณในการดูคลิปครับผมคลิปทั้งสองช่องนี้ครับผมครับเฮ็ดออกมาครับผมครับเพื่อเป็นแนวทางครับในการ เอาไปเลือกซื้อเลือกหาเนาะครับเนาะหรือว่าครับผมเอาไปเทียบเคียงครับ เอาไว้ถ้าไปเสี่ยงโชค หรือว่าเสี่ยงทายกันเนาะพี่น้องครับเสี่ยงกันเล่นๆครับผมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานเนาะครับเนาะครับฝากไปถึงพี่น้อง FC ทุกคนทุกคนครับเฮ็ดหยังกะให้อยู่ในครับผม การพิจารณาของเฮาทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับโดยความห่วงใยครับผมจากทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับก้าวพารวยเนาะพี่น้องก็ฝากเอาไว้พี่น้อง FC นะครับเนาะทุกคู่ทุกคนครับผม ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางกันนะครับเนาะครับว่าครับผมสำหรับครับผม คลิปนี้ครับผมตัวเลขแนวทางครับผม จะมาในรูปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะครับน่าสนใจกันหรือเปล่าบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งครับหรือว่าครับเลขจับคู่กันเนาะครับเนาะ ครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะงวดที่จะถึงครับก็คือมื้อนี้กันเนาะพี่น้องครับตอนเช้าๆของวันศุกร์ วันศุกร์ที่2 มิถุนายน 2566 กับ ลาวพัฒนา ครับ ตัวเลขแนวทางครับผม ของท่านอาจารย์ ครับขอประทานอภัยครับผมของปู่โคราชนะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมและก็ทั้งช่องของก้าวพารวยครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมไปยังครับผม ปู่โคราชครับพี่น้องครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะให้มาทั้งสองช่องครับผมได้มีโอกาสครับเอามาออกอากาศหรือว่าเอามาให้พี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะได้ติดตามครับผมตัวเลขติดตามแนวทางครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ กะบ่รอช้านะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทางกันเลยครับผมครับก่อนอื่นไปเบิ่ง เลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้องเนาะ บน วิ่งรูด ครับสำหรับเลขวิ่งบนเนาะครับเนาะปู่เพิ่นให้มาที่1ตัวเดียวพี่น้องอย่าลืมนะครับเด้องวดที่ผ่านมาครับผมเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่าง ตรงๆแล้วก็เต็มๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะกลับมาเบิ่งเลขวิ่งล่างกันเนาะครับ ครับ ล่าง วิ่งรูด 5ครับพี่น้องขอประทานอภัยนะครับเนาะเกือบผิดพี่น้อง ผู้เพิ่นเว้าหลายก็สิว่าผิดแล้วนี่ <laughs> ครับมาเบิ่งกันครับผม ครับเลข5กันเด้อพี่น้องตัวนี้นี่คือเลข1เนาะครับเนาะครับเลขวิ่งมีเพียง2ตัวสำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะครับไปเบิ่งตัวเลขจับคู่กันเลยพี่น้อง ครับคู่แรกครับผม31 30 32ครับพี่น้อง ครับมาเบิ่งต่อกันเลยครับพี่น้อง41 40 42ครับผม51 52 50ครับพี่น้อง บ่ผิดแต่สลับหม่องครับผม ครับเกือบผิดเนาะพี่น้องเนาะครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ก่อนครับผม ครับ กลับมาเบิ่ง เลขล่างกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ หรือสิเบิ่งตัวเน้นกันเลยครับพี่น้องครับเบิ่งตัวเน้นกันเลยเนาะครับเบิ่งไปเลยมันจบเลยเนาะพี่น้องครับสำหรับตัวเน้นเนาะครับของเลขบนครับผมวิ่งมา1เนาะพี่น้องตัวเน้นปูก็จะมี31 41 51ครับผมฝากพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนเนาะครับเนาะเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผมมาเบิ่งเลขล่างกันเลยพี่น้อง ครับสำหรับเลขล่างครับผมก็มี45 46 47ครับพี่น้อง ครับ55 56 57ครับผม65 66 67 ครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ก็มาเบิ่งครับผม ตัวเด่นๆ กันเลยครับผม ตัวเด่นก็จะมี 45 นะพี่น้องเนาะ 55 65 56 57 ครับพี่น้องครับ สำหรับตัวรองพี่น้องก็บ่ควรพลาดนะครับเนาะ ครับ เลขวิ่งบนเนาะครับเนาะ ของปู่โคราชครับ วิ่งมาที่ 1 เนาะพี่น้องครับผม ตัวเด่น 31 41 51 นะครับ สำหรับตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็มี 30 32 40 42 52 50 ครับพี่น้องครับ สำหรับล่างวิ่งรูดครับ เด่น 5 ตัวเดียวโคโลเด้อพี่น้อง สำหรับเลขเด่นๆ ของปู่กันนะครับเนาะ สำหรับเลขล่างก็มี 45 55 65 56 57 ครับพี่น้อง สำหรับตัวรองก็มี 46 47 66 67 ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของปู่โคราชครับผม ก็ฝากเอาไว้นะครับ ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม บ่ว่าจะเป็นทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย ก้าวพารวยเนาะพี่น้อง เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ที่เข้ามาครับผม สนับสนุน คอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ครับผม กับบ่าวแหลมเนาะครับเนาะ ครับ กับทั้งช่องของก้าวพารวยครับพี่น้อง ฝากเอาไว้ครับผม ในก็อ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับผม ครับ ที่กรุณาเนาะครับเนาะ เข้ามารับชมให้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผม ครับ กะฝากพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ครับผม ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม โชคหมานร่ำรวยครับผม ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องครับผม ในวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ครับผม กับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ตัวเลขแนวทางของปู่โคราชครับ ฝากเอาไว้ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ ก่อนจากกันเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ต้องขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ครับผม โชคหมานครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ คลิปนี้บ่าวแหลมขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับผม